มองว่าแบบเป็นเรื่องดียังไงกับของคุณพ่อคุณแม่บ้าง
ไปไง
ดี
มัน
ไม่ได้
ดีมันมันมันตอบโจทย์ยังไงกับเราบ้าง
เป็นเรื่องดียังไงกับ ตอบโจทย์กับครอบครัวที่มีลูกบ้าง
ตอบโจทย์อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเอ่อโรงพยาบาลสมิติเวชเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าปุ้ยกับกวินเนี่ยใช้บริการตั้งแต่ยังไม่มีลูก
อ่า
ก็คือไม่ว่าจะป่วยอะไรถ้าถ้าเราลองนอกใจไปตรงอื่นเนี่ย
อ่า
เราจะไม่ค่อยหาย
<laughs> เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เราไม่รู้ว่าเขาจ่ายยาแรงหรือยังไง แต่พอเรามาที่นี่มันหายจริงๆพอเรามีลูกเราก็อ่ะเลือกที่จะคลอดที่นี่แล้วก็ดูแลฉีดวัคซีนหรือว่าอาการป่วยแม้กระทั่งช่วงที่โควิดที่แบบหนักหนาสาหัสเนี่ยเราก็ให้ลูกรักษาที่นี่มันก็
เออ เออ
เป็นเป็นเก็บมาทุกโรคแต่ก็รอด <laughs> หมดเลย
ที่นี่ทำให้เราอุ่นใจใช่ไหม
อุ่นใจค่ะทั้งเออมันไม่ใช่แค่เรื่องของทีมแพทย์ที่เก่งการรักษาแต่ว่าการให้บริการอ่ะมันทำให้เรารู้สึก safe อ่าเราเคยเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์แล้ว ช่องถัดไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีที่นี่แทบจะแบบว่าชีเสิร์ฟอ่า
เออเออ เมื่อสักครู่ได้ฟังบนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
เรา
ค่ะ
ได้ได้ฟัง
เมื่อสักครู่ได้ฟังบนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้าง
ผู้บริหารผู้บนเวทีแล้วเป็นยังไงบ้าง เกี่ยวกับเทคโนโลยี เออ
รู้สึกว่าทันสมัยแล้วก็ตอบโจทย์สามอย่างที่เขาบอกว่าเข้ามามีพื้นที่สีเขียว รูปแบบโรงพยาบาลดูทันสมัยแล้วก็มีความเป็น modern ก็คือเรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่มันไม่ใช่เขาฟังจากความคิดตัวเองเขาฟังจากผู้รับบริการจริงๆว่าเอ้ยใช่ถูกต้องแบบนี้แหละแล้วก็เรื่องของสีสันการตกแต่งทุกอย่างอ่ะคือเด็กเข้ามาเราไม่รู้สึกกลัวอันนี้ก็คือการที่พาเด็กมาพบแพทย์มันเป็นอะไรที่ยากเนาะถ้าพ่อแม่พ่อแม่หลายคนจะรู้แต่เขามาเขารู้สึกสนุก enjoy กับมันแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเขาไม่กลัวหมอไม่กลัวโรงพยาบาลอันนี้คือดีค่ะ
การเลือกโรงพยาบาลให้ลูกค่ะเราคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรก คุณพ่อก็ได้
การเลือกโรงพยาบาลให้ลูกคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ก็ตอนแรกคิดว่าใกล้บ้านน่าจะดีสุดแต่จริงๆบ้านผมอยู่ราชพฤกษ์แต่ผมก็ต้อง ขับมาที่ศรีนครินทร์เนี่ยแหละเพื่อจะเข้าโรงพยาบาลที่นี่ครับ
ใช่
ใช่เพราะว่าที่ปุ้ยพูดตอนแรกว่าไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้เข้าโรงพยาบาลที่เนี่ยก็คือประมาณวันหนึ่งสองวันก็คือหายแล้วคือหมอสันนิษฐานถูกทุกครั้งเลยก็เลยแบบว่าไว้วางใจที่นี่ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนค่ะ
อาฝากหน่อย
เชิญชวนหน่อย
สำหรับครอบครัวที่อยากให้อยากกำลังหาโรงพยาบาลเพื่อดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็สำหรับครอบครัวที่มีน้องๆหนูๆนะคะหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็ดีเนี่ยเราจะบอกเลยว่าการรักษาที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งก็เราก็ไว้วางใจสมิติเวชค่ะ
ไม่ด้วยดีไหม
อ่ะอัปเดตคุณแม่ตอนนี้เห็นว่าหกเดือนแล้วใช่ไหมคะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อาการเป็นยังไงบ้างมีพงมีแพ้เหมือนเดิม
เอ่อท้องนี้จะบอกเลยว่าลูกสาว ทำทำชีสุดๆ
เออ
อาเจียนเวียนหัวคลื่นไส้ทุกอย่างก็คือปกติมันก็จะหายไปในเดือนที่สามเดือนที่สี่เนาะอาการแพ้ท้องแต่ของปุ้ยก็คือจนถึงหกเดือนแล้วก็ยังมีอาการแพ้อยู่ค่ะ
มันมันมัน
แพ้หนักแพ้หนักกว่าท้องแรกไหมคะ
ได้ไปเลย
แพ้หนักกว่ามากของตอนที่ท้องไซอันก็จะอยู่ที่ประมาณสามเดือนแล้วก็จบ แต่อันนี้ก็คือมาเรื่อยๆใช่ก็ยังมีอาเจียนอยู่บ้างเป็นบางมือ
ตอนนี้ก็ยังมีอาการแพ้อยู่ หรอ
ตอนนี้เขาเดือนเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขาเดือนเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้หกเดือนครึ่งค่ะ
มันมันมันมีพฤติกรรมแปลกๆบ้างไหมอะปุ้ย แบบเยี่ยมเอออยากอยาก
อาการแพ้ของเรา
รู้สึก
กินคุณหมออยากอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกเหวี่ยงวีน
อ่ะ
หรอ
รู้สึกว่าท้องนี้คืออารมณ์ผู้หญิงมาเต็มแบบ
อ่า
เหวี่ยงวีนตอนที่เราท้องไซอันอะ เราจะแบบว่ารู้สึกเย็นรู้สึกสงบใครทำอะไรก็เออไม่เป็นไรปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอท้องนี้ปุ๊บมีข่าวอะไรใครโทรเมาซ้ำเราแบบว่าเมาตลอดเวลาแล้วก็
อ่า
รู้สึกว่าตัวเอง comeback ละ
อ่า
อ่าเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างไปตอนไซอันแล้วตอนนี้กลับเข้าร่างมาแล้ว
แต่ว่าก็ไม่หยุดอัปเดตข่าวด้วยเหมือนกันไม่หยุดอัปเดตข่าวเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะอะไร ไม่หยุดอัปเดตค่ะ
เออ
อัปเดตเสร็จโทรเมาต้องเมาเลย
เอ อ แต่ว่าคนก็เป็นคนรับมือโดนรับมือใช่ไหมกวินกับการแบบเหวี่ยงวีนของเขา
ครับ
เออ
รับมือยังไงบ้าง
รับมือยังไงรับมือยังไงบ้าง
มันเราไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าจะรับมือยังไงดี
เออ
ทุกวันเป็นเป็นเป็นวันใหม่นะครับ
เออ ต้องลุ้นต้องลุ้นทุกวันไหมครับว่าแบบวันนี้เขาจะอารมณ์ยังไงนะ
อยู่ให้รอดนะครับอยู่ให้รอด ใช่ครับเราต้องอยู่ให้รอด
ระดับความวีนของเขานี่ถ้าเกิดให้เต็มสิบนี้เท่าไหร่
ภรรยาผมไม่เคยวีนผมเลยครับ
อ่า
ภรรยาผม
ไป
จริงอะ
พาไปที่ TikTok อะไรเขามีตอนไหน
ผมไม่รู้สึกว่าเขาวีนผมเลยนะ
อ่าแล้วรู้สึกว่ายังไงรู้สึกยังไง
ผมชิน ผมชิน
ปกติหรือเป็นปกติเขาอยู่เรากับเราก็เป็นปกติ
ผมก็รู้สึกว่าน่ารักตลอดเวลา
อ่า
ถึงแม้ว่าเขาวีนผมก็จะบอกเขาว่าเธอโมโหนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหรือ
แสดงว่ายังไงก็น่ารัก
อยู่แล้วครับคบกันมาสิบสิบกว่าปีแล้วก็
อ่า
ไม่ไม่เคยมองว่าเขาไม่สวย
อ่าหรือนี่คือวิธีการรับมือเราหรือเปล่าเราเรียน
อันนี้ตอบแบบไม่มีสติแล้วนะไปเรื่อยแล้วนะ
เออไปเรื่อยๆ เรา
ไม่หรอกแต่ยิ่งตอนที่เขาแบบว่าท้องผู้หญิงอะไรเงี้ยตอนตอนตอนที่เราทายเพศกันใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นลูกสาวเพราะว่าเขาสวยขึ้นทุก
อ่
อ่า
วัน
า
คุณภรรยาได้ยินแล้วคุณภรรยาได้ยินแล้ว
ชม ชมฉ่ำ
เออ
ชีเสิร์ฟ
คุณภรรยาได้ยินแล้วชื่นใจไหมคุณสามีชมว่าวีนยังไงก็น่ารักแล้วยังสวยขึ้นด้วย
สวย
ธรรมดาปะ
อ่า เราก็ไม่ถ่อมตัวเลย
เขาชมเราจนเราแบบว่ามั่นหน้าอยู่แล้วไง
อ่า
เขาชมตั้งแต่วันแรกที่คบบางทีตื่นมาน้ำไม่อาบฟันไม่แปรงโอ้โหสวยมากเลยอะ
อ่า อ่า
ไม่แล้วมันเป็นมันเป็นผลดีด้วยนะพี่แบบว่าเวลาลูกเราเห็นว่าเราชมภรรยาเราเขาเขาก็จะเขาจะทำตาม
ลูกก็ชมเรา ทุกคนฉีดเราตอนเนี้ย
อ่า อ่าเราก็เสิร์ฟไม่หยุดเลยเหมือนกัน
คุณปุ้ยก็เลย
เราก็เสิร์ฟเลย
คุณปุ้ยก็เลยไม่ต้องถ่อมตัวเลย
ไม่ต้องหอบ
ขออีกหนึ่งคำถามได้ไหม แล้วปกติปุ้ยชมกวินบ้างไหม
ได้ ชมค่ะ เราจะชมเราจะ
ชมตอนไหนนะ
เราจะชมถ้าเราแบบว่าอยาก อยากเสิร์ฟ
อยากเสิร์ฟอะไรท้อง
อยากเสิร์ฟอะไร
ครับคนนี้คนนี้น่าจะพอก่อนช่วงนี้ฮะ
ขยายความแล้ว
อ่า
ใช่ เพราะว่าท้องไวจัง
อ่า หรอ
ใช่ เพราะ ชีเสิร์ฟเพราะนั่นผมนี่แหละชีเสิร์ฟ
อ่าเสิร์ฟเขา
เราจะไม่เราจะไม่ชมต่อหน้าเรากลัวเขาแบบว่าเหลิงอะไรอย่างนี้แต่สมมติว่าแบบมีใครโพส
อ่า
TikTok แล้วเขาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นคนแบบเม้นเยอะเราก็จะบอกว่าวาสนาปุ้มปุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแอบเม้น
อ่า อ่า
ใช่
อันนี้ ใกล้คลอดแล้วตอนนี้ตื่นเต้นไหม
รู้สึกว่าชิลกว่าท้องแรกท้องแรกนี่เราจะต้องแบบโภชนาการต้องดีกินต้องดีออกกำลังกายมีการแบบว่าเออปรึกษาเออไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจอันนี้ก็คือ <laughs> แล้วแต่อารมณ์เลย
ปล่อยฟรีเลย
ปล่อยฟรีปล่อยใจมากของ
ใช่ ทุกคน ใช่
ใส่น้องน้องแซมบุเขาว่ายังไงบ้างกับการแบบ
อุ้ยน้องรักรัก
รักน้อง
แซนนี่รักน้องมากเลยอ่ะแบบว่าเขาจูบทุกวันแบ่งอาหารที่เขากินทุกวันแล้วก็แบบว่า
แบ่งอาหารทางสายสะดือ
ใช่แล้วก็แบบว่ากินน้ำยูสุอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ให้น้องกินด้วย
แบ่งให้น้อง
อ๋อ
ซึ่งแปลกมากแบบว่า <laughs> ปกติ
เรามีวิธีเรามีวิธีกล่อม ก็คือสมมุติว่าเราไปอัลตราซาวด์ check up ความแข็งแรงเนี้ย
ค่ะ
กวินเขาก็จะถ่ายของเล่นออกมาจากทางช่องคลอดเราอยู่บนขาย่างก็จะถ่ายออกมาบอกว่าน้องเสิร์ฟให้อ่ะเขาก็จะจำเขาก็จะจำแล้วว่าไปครั้งต่อไปจะต้องมีอะไรเสิร์ฟออกมาอะไรอย่างนี้เขาก็จะรักน้องคิดว่าน้องให้ของเล่น
อ่า เขาก็จะลุ้นตลอดเวลา
ใช่เนี่ยอย่างวันนี้มาสมิติเวชใช่ไหมเขาก็พูดกับน้องว่าวันนี้อยากได้
ใช่
monster truck สี blue นะ
อ๋อก็อยากให้น้องเสิร์ฟ
ใช่อยากให้น้องเสิร์ฟ
ใช่
เออแล้วมันจะต้องเสิร์ฟไหมคะ
เสิร์ฟครับ
เสิร์ฟต้องเสิร์ฟ
ต้องต้องต้องให้เขาจะได้มีเอ่อเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับน้องได้ดีก่อนที่จะออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เอออ่ะโอเค
อ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสมิติเวชแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะฮะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ insert กันนะ
ขอบคุณค่ะ
insert ก่อน insert ก่อน insert ก่อน
อินเสิร์ตแป๊บเดียว